เทคโนโลยีมัลติฟังก์ชันถึงตอนนี้ทุกคนนั้นก็คงจะรู้จักกันดี ผมเองก็คิดว่าสิ่งนี้ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรานั้นค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเราเอง หรือแม้กระทั่งภายในออฟฟิศชีวิตการทำงาน ซึ่งก็จะมีเครื่องใช้สำนักงานต่างๆ มากมาย ที่ก้าวเข้ามาเป็นระบบมัลติฟังก์ชันซึ่งเมื่อเทียบกันเมื่อสมัยเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาทำให้เกิดกระแสนิยม ความก้าวหน้า และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เติบโตค่อนข้างรวดเร็วฉะนั้นจึงทำให้บริษัทชั้นนำมากมาย ได้นำเทคโนโลยีนี้มาใช้พัฒนาต่อยอดทางธุรกิจให้เกิดประโยชน์กับผู้บริโภค ให้สามารถทำอะไรได้สะดวกขึ้นเร็วขึ้นมากขึ้น อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมา Samsung ก็ได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเครื่องถ่ายเอกสารมัลติฟังก์ชันที่ผสานการใช้งานให้ง่ายขึ้น ไม่ซับซ้อน จอนั้นจะเป็นแบบ Slide Touch เหมือนว่าเรากำลังใช้สมาร์ทโฟนอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัมซุง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ที เอช